เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พิธีกรรายการคนหัวครัวคนใหม่
เออโทษนะครับพี่เออ
ยังไงบ้างคะกับรายการคนหัวครัวที่ได้กระแสตอบรับอย่างดีมาก
ใช่ คือตอนนี้
พี่
คุณได้
รู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็นพิธีกรใหม่ด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้มี
อืม
FC เยอะมาก
ใช่
ทักมาถามในคอมเมนต์เยอะมาก
อืม
ถูกค่ะ
อืม
ค่ะพี่รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจ
ดีใจ แล้วก
แล้วมันมันเป็นยังไงบ้าง
็ ขอบคุณอะไรไหมขอบคุณอะไรเขาไหม
หืม
ขอบคุณอะไรเขาไหมคะ
หืม
พี่ขอบคุณอะไรเขาไหมคะ
ขอบคุณที่มาแดกช่วยกู
อ่า
เขาติดคอพวกมึงตาย
อ่า
มาสี่แม่เอ้ย
เออเป็นพี่รู้สึกไงบ้างคะพี่รู้สึกดีใจไหม
หึ
ในในในบทบาทใหม่ของเราที่เป็นพิธีกร
เอาจริงๆแหละ
เออเอาจริง ๆ เลย
ไหน
อืมดีใจ
แต่แต่ FC เยอะมากก็
เออ
มัน
ดีใจที่ลูกหลานมาป้อนข้าว
อ่ะ
ที่มาดูแลตามพ่อแก่นะครับทำไมมึงไม่ซื้อให้พี่มึงแดกวะแดกไม่อิ่มเลยวะกูก็หิวของกูมันมาอะไรกับกูเนี่ย
อ่ะ
แต่ว่าจริง ๆ ก็มันมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆแบบอุ้ยดูแบบ
อืม
ดูเคมีตรงกันเลย
พูดตามจริงเดี๋ยวคนกินข้าวคน
เราเราชอบไหม เราจะเดินเส้นทางสายบันเทิงที่
ชอบครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ชอบ ผมมันเป็นอัมพฤกษ์เลยตอนนี้
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ